สวัสดีครับแฟนรายการครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง YouTube ชีพธรรม คำวิเศษนะครับ อังคารที่ 26 ธันวาคม 2566 ครับ เวลาในประเทศไทยคือ 5:55 น.นะครับ ก็ ที่มาไลฟ์ตอนเช้าวันนี้เพราะว่า เห็นข่าวน้ำท่วมที่จังหวัดนราธิวาส โอ้โห เป็นเหตุการณ์ที่รุนแรงมากนะครับ ก็อยากจะรายงานให้กับ แฟนรายการได้รับทราบหน่อย แล้วก็นายกเศรษฐาก็จะลง พื้นที่วันนี้ไปเยี่ยมประชาชนนะครับ หลังจากที่ มีการประชุมคณะรัฐมนตรีเรียบร้อยแล้วนะครับ ครับเราผมขอเริ่มที่ ข่าวแรง ทวิตเตอร์ นะครับ แฮชแท็กน้ำท่วมนราธิวาสเลยนะครับ โอ้โห นี่จากเรื่องเล่าเช้านี้นะครับ ดูกระแสน้ำสิครับ อันนี้ที่อำเภอรือเสาะจังหวัด นราธิวาสนะครับ คุณถาปณีเอียดศรีชัยครับ คุณถาปณีเอียดศรีชัยนักข่าว ภาคสนามนะครับ โอ้โห นี่เธอนี่เกาะติดพื้นที่มาก ทุกงานนะครับ ตั้งแต่อิสราเอลแล้ว คุณถาปณีศรีชัยนะครับ 6 ชั่วโมงที่แล้วแยมมาถึงที่ รือเสาะอำเภอรือเสาะจังหวัดยะลาเมื่อ 3 ทุ่มลงพื้นที่กับนายอำเภอรือเสาะ ชาวบ้าน อายุ 74 ปีบอกว่า บอก มากสุดในชีวิตนับสถิติ ปริมาณ ฝนสะสม 651 มิลลิเมตร คือมากที่สุดในรอบ 77 ปี ตั้งแต่ปี 2489 ที่พบนราธิวาส 626 เมตร ตอนนี้ 5 ทุ่ม ยังมีการอพยพประชาชนครับ นี่คือภาพเมื่อ 6 ชั่วโมงที่แล้วนะครับ น้ำเยอะมากนะครับ ขอบคุณคุณถาปณีครับ แล้วก็ คุณสกายบอยบอกน้ำท่วมกองร้อยไม่เป็นไรแต่ต้องช่วยประชาชนก่อนนะครับ นี่ฮะ แล้วก็อันนี้เป็น thai pbs นะครับ ดู thai pbs นิดหนึ่งนะครับ thai pbs 11 ชั่วโมงที่แล้วนะครับ thai pbs นราธิวาสฝนตกหนักน้ำท่วมปิดหลายเส้นทางครับ มาดูนิดนึง รือเสาะนะครับตำบลรือเสาะ
เมื่อสักครู่นี้ครับมีใครได้เห็นไหม
ขอบคุณ thai pbs ครับ
นี่คือแบบ
อึ้งเลย
เมืองด้วยนะครับ
เลยตกใจอ่ะ
กะเป็นจิตอาสาเอาเรือมาช่วยครับตอนนี้เรือกะเสียหายทั้งลำครับ น้ำขึ้นเรื่อยๆอ่ะ
13:30 น.รถไฟขาดประกาศปิดเส้นทางสายใต้สุไหงโกลกจังหวัดยะลา
ตรงนี้
ปัตตานีด้วยนะครับ แม่น้ำปัตตานียะลาบันนังสตา ถ้าดูจากนี้ต้องถือว่าเป็นน้ำท่วมภาคใต้ด้วยนะครับ ไม่ใช่นราธิวาสอย่างเดียวนะครับ แฮชแท็กที่กำลังแรงมาคือน้ำท่วมภาคใต้ นี่ติดอยู่13 ชั่วโมงนะครับ
เมื่อสักครู่นี้ครับมีใครได้เห็น
ติดอยู่13ชั่วโมง อันนี้เรื่องเล่าเช้านี้ครับวินาทีเรืออาสา พาชาวบ้าน หนีน้ำท่วมในจังหวัดนราธิวาสถูกกระแสน้ำซัด ทำให้อาสากู้ภัยต้องรีบไปช่วยอย่างระทึกนะครับ ขอบคุณเรื่องเล่าเช้านี้ครับ
Oh, kak tengok kak, kak boleh tolong ke kak?
นี่นราธิวาสครับ
Terima kasih kak. Oh. Pergi fau, fisat. Allah. Allahu Akbar.
แล้วเขาไม่ได้บอกเราแบบ
Pergi fau.
น้ำแรงมาก
ช่วยหน่อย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 
แบบนี้ครับ
เร็ว เร็วเร็วเร็ว เร็ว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  อย่าตะเปะ ไรเนี่ยอย่าpergi, jangan jatuh guys, patuh kau. เร็ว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 
ลูกแม่ไม่ไหวลูกยังไม่ไหวแล้ว
ใคร ดึงเรือดึงดึงดึง
อัลลอฮฺอักบัร
Allah tak apa kak, tak apa kak. Alhamdulillah, alhamdulillah kak. Tak apa dah, tak apa dah. Kak, kak, mai, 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 kak, kak, mari kak, kak, mari kak, mai. ขอโทษครับ ขอโทษครับ เมื่อกี้สัญญาณมันตัดไปครับ นาทีชีวิตเมื่อสักครู่นี้ครับ มีใครได้เห็นไหม
ผมนี่คือแบบ
อึ้งเลย
โอ้ทุกคน
โอเคปลอดภัยแล้วน้อง
เป็นเรื่องเล่าเช้านี้นะครับน้ำแรงมาก อันนี้ เรื่องเด่นออนไลน์นะครับน้ำท่วมฉับพลัน ดูล่าสุดนะครับดูล่าสุด วอนอบต.อาช่องช่วยติดต่อหน่อยมีเด็กติดอยู่ในบ้านครับ อีกอันหนึ่งที่เป็นแฮชแท็กน้ำท่วมนะครับ แฮชแท็กน้ำท่วม ชาวบ้านนั่งเรือออกมาแล้วก็พลิกคว่ำนะครับสูญหาย4โอ้นี่ช่วยวัวนะครับช่วยวัว ขอบคุณช่อง7นะฮะ
ดึงหางเลย ดึงหางมาก่อน ไม่ทัน มันแห่พี่
ที่อำเภอรามันด้วยนะครับ ขอให้พี่น้อง ปลอดภัยน้ำท่วมเร็วมากลอยไปกับน้ำ ข่าวเงียบสุดๆ
Assalamualaikum dah. Untung
น้ำท่วมภาคใต้นะฮะ
Ya.
Ya, buat
ไปทั้งหลังเลย
Assalamualaikum. Kita sekarang berak kita telah menyugih. Dah. Dua terak dah akan tolak tambah. Dan sekarang ni di Sekolah Ma'had Islamiah Bala dan kali sejarah bagi tahun ni. Dah. Ah tu. Dah, baik. Hanyut berak-berak konak-konak. Dah bagi tahun ni. Dah, astagfirullahalazim, astagfirullahalazim. Sekarang di Pondok Bala dah. Dah, baik konak. Dah, hanyut lagi. Dah. Supaya dengan munduk.
น้ำท่วมนะครับมาดูล่าสุดนะครับแฟนรายการ
Kalau kena ikut ni dah.
จาก TikTok ไปทั้งหลังเลย จากไทยคู่ฟ้านะครับ ไทยคู่ฟ้านายกสั่งการกระทรวงเกษตรมหาดไทยเร่งดำเนินเร่งระบายน้ำช่วยเหลือพี่น้องประชาชน ที่รับผลกระทบ เฝ้าระวัง 24 ชั่วโมงนะครับอันนี้เมื่อวานเนาะ20 ชั่วโมงที่แล้วนะครับน้ำท่วมจากNBT ยุแห่งประเทศไทยนะฮะ น้ำท่วมรางรถไฟทรุดเส้นทางตันหยงมัด ป่าไผ่อำเภอระแงะจังหวัดนราธิวาสการรถไฟแห่งประเทศไทยประกาศงดเดินรถ สายใต้ท้องถิ่นจากสถานีสุไหงโกลกจังหวัดยะลา เรียบร้อยแล้วนะครับจนกว่าสถานการณ์ปกติครับ โอเคงั้นก็ คุณกลางป่าบอกว่าวันเนี้ยอังคารเนี่ย26 ธันวาหลังจากประชุมคณะรัฐมนตรีเสร็จสิ้นนายกรัฐมนตรีจะเดินทางไปจังหวัดยะลาเพื่อตรวจ ดูสถานการณ์อุทกภัยและแนวโน้มสถานการณ์พร้อมรับมือ พร้อมความพร้อมรับมือของหน่วยงานแนวทางบริหารจัดการน้ำที่การระบายน้ำรวมถึงปัญหาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนครับ ข่าวสดครับ หนักสุด รอบ 50 ปีน้ำท่วมภาคใต้ น้ำท่วมภาคใต้อย่างหนักในพื้นที่จังหวัดนราธิวาสโดยมีปริมาณน้ำฝนกระจายโดยรอบ ขณะที่พื้นที่ตำบลลำพูอำเภอเมือง จังหวัดยังมีมวลน้ำเข้าสู่ต่อเนื่องนะครับ <coughs> สูงต่อเนื่อง น้ำมาจากไหนเยอะแยะเนาะ ส่วนเจ้าหน้าที่ทหารเรือและหน่วยเฉพาะกิจนวโยธินเดินทางเข้า พร้อมเรือท้องแบนในการช่วยเหลือประชาชนแต่การดำเนินการไปด้วยความยากลำบากเนื่องจากกระแสน้ำมีกำลังแรง ชาวบ้านได้รับผลกระทบกล่าวว่าไม่เคยเห็นมวลน้ำขนาดนี้ตั้งแต่เกิดรวม กว่า 50 ปี และกระแสน้ำความเร็ว ส่วนใหญ่ตั้งตัวไม่ทันครับ นี่ก็เป็นภาพใน ยะลานะครับ โทษครับในภาคใต้นะครับ นราธิวาสนะครับนราธิวาส นราธิวาส นราธิวาสอ่วมสี่แยกลำพู อำเภอเมืองที่เชื่อมต่อกับอำเภอระแงะถูกน้ำท่วมตัดขาด thai pbs วันนี้ 18 ชั่วโมงที่แล้วนะครับ เรื่องราวเช้านี้ส่งกำลังใจให้ชาวนราธิวาสน้ำท่วมอีกรอบที่ 3 ของปี เจอสุดอ่วมเจอน้ำป่าไหลทะลักนะครับ เรื่องราวเช้านี้ครับที่อำเภอยี่งอนะครับ
ผู้ใหญ่ชกแล้วเหรอชกแล้วเหรอ
ลำบาก งอจังหวัดนราธิวาส
เดี๋ยวผู้ใหญ่ชกยาแล้ว
เนี่ยนะครับ บ้านควานตำบล กาลิซา โอ้โหนี่เธอ TikTok นี่ช่วยรายงานเยอะเลยนะครับ อำเภอศรีสาคร นราธิวาสครับ แสดงว่าท่วม อำเภอยี่งอ นี่รายงานจาก TikTok ขอบคุณเรื่องเล่าเช้านี้นะครับ น้ำท่วมหนักมากหนักมากหนักมาก อันนี้ผบ. 13 ชั่วโมงที่แล้วผบ.ทบ.สั่ง ด่วนนะครับช่วยน้ำท่วมภาคใต้ ครับก็ รายงานแฟนรายการเท่านี้ก่อนนะครับบันทึกไว้นะครับ 6:10 น.นะครับ วันอังคารที่ 6 ธันวาคม 2566 ครับวันนี้นายกก็จะเดินทางลงภาคใต้แล้วนะครับ เพื่อไปเยี่ยมแล้วก็รีบ ช่วยเหลือพี่น้องประชาชนครับ ขอบคุณแฟนรายการทุกท่านที่ตามช่อง YouTube ชีพธรรมคำวิเศษสวัสดีครับ